ได้ปะ
โอ้หล่อมากครับหล่อมากครับ ยินดีต้อนรับสู่ครับพ่อมักเบนควายงามครับพี่น้องครับเมื่อนี้กา พาพี่น้องเข้ามายามนะครับมาชมหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึงครับที่น่าติดตามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับ พ่อมักเบนควายงามครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผมบอกเป็นกล้วยงามครับผม
ครับผมพิกัดที่ตั้งบ้านเฮาอันฟาร์มเฮานี่ใช่ไหมครับ
ครับฟาร์ม ฟาร์มตั้งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่หนึ่งบ้านโนนกกบากตำบลบันดุงอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีครับ พิกัดนี่อยู่ห่างบิ๊กซี่ อำเภอบันดุงนี่สองกิโลครับผมมาทางอำเภอเพ็ญถนนสองศูนย์สองสองครับผม
จากแยกจากแยกบิ๊กซี่เนาะ
จากแยกไฟแดงบิ๊กซี่
มา ไฟแดงบิ๊กซี่มาเส้นซุ้มเสา
ครับ เส้นซุ้มเสา
ครับ
ประมาณสองกิโลครับ
มาประมาณสองกิโล
สองกิโล
ครับจะมีป้ายฟาร์มติดอยู่ถนนใหญ่เลย
แมน
นะครับ
นี่ มีป้ายพองเป็นกล้วยงามครับอยู่ข้างทาง
ห่าง ครับผมห่างจากถนนใหญ่กับประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรแต่ละเนาะ
แมนครับผม
บ่ไกลครับพี่น้องครับ
จากปากทางมานี่สองร้อยเมตรครับ
<laughs> ครับผม
บ่ไกลครับบ่ไกลพิกัด
ล่าสุดผมล่าสุดผมพอพอเป็นควายงามนี่อยู่งานทุ่งฝนเนาะ
งานตรงฝนครับเจอกัน
คุยกันนัดกันว่า
เออ
จะมาเยี่ยมมายาม
ครับผม
เมื่อนี้ก็ดีใจครับได้มาชม พ่อพันธุ์ดาวรุ่งเฮา
ครับ เพิ่งได้มาครับนี่เพิ่งได้มา
นะครับ อ๋อเพิ่งได้มาสดๆเลยมาครับ
สดๆเลยคันแม่นเอามาท่านตรงงานตรงฝนก็จะไปเดินน้ำมูอยู่
โอ้เสียดายนะครับเนาะ
<laughs> ได้มาหลังงานตรงฝน
เพราะว่า เพิ่นรอไหมครับพี่น้องครับรองามครับ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สมมติลำตัวเพิ่นดี เดี๋ยวเว้าถึงประวัติอ่าตัวนี้เพิ่นซื้อยังก่อนนะครับ
ซื้อเจ้าเพชรครับ
เจ้าเพชรเดี๋ยว
เจ้าเพชร
ครับ
ลูกเพชรลำโขง เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบ
ครับโอ
ไปได้มาจาก
้
พวกคอกจากฟาร์มเพิ่นครับอยู่อยู่ ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดินนี่ครับผม
อ๋อมาจากโคกศรีสุพรรณมาครับ
แมนครับโคกโคกศรีตำบลโคกศรีบ้านโคกศรี
อ๋อตำบลโคกศรีนะครับพี่น้องตำบลโคกศรีสว่างแดนดินครับสกลนคร
ครับผม ครับผม ครับได้มาจากฟาร์มเพิ่นเลยครับผม
นะครับ ครับผมบีดจากฟาร์มเพิ่นเลย
ครับ
นะครับพ่อเพิ่นกับเจ้าเพชรลำโขง
สดจากฟาร์มเลย ครับผม
นะครับอายุปัจจุบันเพิ่นตอนนี้จักปีครับ
เพิ่นเกิดเพิ่นเกิดเดือนธันวา ปีหกเจ็ด
เกิดธันวาหกเจ็ด
ครับ ครับอันนี้ก็สีสีส้นสีส้นสองปี
ถือชนสองปีแล้วนะครับเนาะ
ครับฟันน้ำนมยังแน่นอยู่เด้เบ้าต้น
อืมเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับฟันฟันน้ำนมยังแน่นอยู่
ครับ
ครับผม
พูดถึง
ความสูงของเพิ่นอีกอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
โอ้ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครบโอ้ย
ท้ายนี่สูงไปก็หันอีกท้าย
ยังไปได้อีกไกลครับพี่น้องครับเพราะว่า เพิ่งยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดสองปีเต็มเนาะครับเนาะ
ครับอัตลักษณ์มาครบเลยนี่อันบ้าวต้นครับ
นะครับ ชัดเจนเลยเดี๋ยว
ครับ
บอกถึงความงามครับพ่อมักเบนครับว่า เจ้าเพชรนี่เพิ่นงามจังไดเด่นจังไดครับบอกพี่น้องเขาหน่อยครับ
ครับเจ้าเพชรนี่มันมีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ คล้ายๆกับพอเลย
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำ ก้องข้อ เออบอกข้าวมีมัด
ครับ
ขาใส่กำไล ขวัญนี่รอบตัวเลยครับขวัญหนาก็มี
ครับ
ขวัญตกสวงก็มีขวัญหาบเงินหาบทองก็มี
ครับผม
ที่ชัดเจนคือแข้งขาใหญ่
แข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ
ลำกับโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่
ใหญ่คักครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่
กระโหลกหัวนี่ใหญ่ครับเปิ้นเขาเบิ่งครับผม
ครับเนี่ยครับพี่น้อง
เขานี่ยังบ่ทันเป็นเหลี่ยมเป็นบักครับผม
อืมครับผม
เขานี่ยังกลมอยู่
เขาสิออกลักษณะคือพอปะนะครับเนาะ
พอเลยครับถอดแบบมาจากพอเลย
คือคือเพชรลำโขงอะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือบ่าวโทนเห็นขาแข้งขาเพิ่น
เล็บ เล็บหนา
เล็บหนาเล็บใหญ่กับแข้งขาเพิ่นยืนแบบแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับผม
ยืนตรงดีแข็งแรงดีครับนี่ครับ
ขาคอนี่ก็ใหญ่เลยขาคอ
คอใหญ่ขนาดเลย เล็บกันยังเดิมอยู่นะครับเนาะเล็บเพิ่น
ครับผม ท้ายไปก็นั่นท้ายอีกนี่
ถ่ายเบิ้งส่วนถ่ายครับพี่น้องครับ
บ้าวต้น ครับท้ายนี่แน่นติ๊กเลยบักท้ายบักเน่าตัดเลย
เบิ้งครับพี่น้องครับส่วนท้าย
ครับผมสี สีเหลืองดอกเหล้า
ครับผม
นี่นี่ความชัดเจนของแกครับผม
เนี่ยครับ ถ่ายสูงโด่งครับพี่น้องก็ถ่ายหน้าถ่ายเลือกดี
ครับ
นะครับถ่ายหน้าถ่ายเลือกดีนะครับ
นอกเหนือจากนั้นอีกความเชื่อง เนี่ย
หูแห้งหลาย
เชื่องหลายหูหูเป็นทนาย
ครับผม
กันเอื้อนซื้อปั๊บนี่ย่างหาเลย
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
บ่บ่แก่บ่ลังแก่อันคุ้ยน้อยคุ้ยน้อยมาเล่นน้ำนี่ ให้ว่าเลี้ยงคุ้ยน้อยได้เลยสบาย
ครับผมบ่มันรอซื่อๆหูเชื่องพร้อม
ครับ รอบ่รอธรรมดานี่ใส่ดีน้ำ
นะครับนิสัยดีพร้อมนะครับ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวให้พ่อเป็นจูงยางวน
ดูถ่ายเลยครับเบิ่งถ่ายเลยถ่ายสูง
เบิ่งถ่ายสูงโด่งครับพี่น้องครับ
อ่อนซ้อนแล้วลำแข็งเลย
แข้งขาใหญ่ขนาดเลยครับ
ไง
แล้วก็ถ่าย
อนาคตมันได้ผมว่าสิฮอดร้อยหกสิบปีเนาะบางต้นเนาะ
ต้องถึงนะครับต้องได้อยู่แล้วนะครับร้อยหกสิบต้องมีแน่นอนครับ
เพราะว่าแม่แก แม่แกร้อยห้าสิบเลย
เมืองไทยเพิ่นครับพี่น้องคนนะ
เออ
<laughs> แม่ลอยหานะครับเนาะแม่ลอยหาสิบความสูง
แม่น แม่ร้อยห้าสิบ
แบบตัวนี้น่าจับตาครับพี่น้องครับ
คุณครับ
น่าจับตามากเลย นะครับไปเชิญเนนเป้าหมายพ่อเบนครับเจ้าเพชรตัวนี้ที่นำมาประจำการอยู่ฟาร์มเป้าหมายเขาเพียงใดครับ
เป้าหมายก็ อยากแบ่งปันนะครับพี่น้องเพื่อจะไปเป็นพ่อพันธุ์นี่แหละครับ
อ๋อ
สามารถแบ่งปันได้นะครับคันว่ามีผู้ใด นั่นก็ ตัวนี้ก็สิ ว่าอยากปั้นพร้อมหมดละ
ครับผม
ครับคันมีผู้ว่าอยากแบ่งน้ำก็
เอาก็
ก็แบ่งให้ครับผม
ครับพร้อมที่จะแบ่งปันให้พี่น้องเข้าไป
ครับ
พัฒนาต่อไป
พัฒนาต่อไป
เดินสนามย่างสนามเนาะไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ประจำการอยู่ฟาร์มของพี่น้องเฮาที่รับชมคลิป
ครับ
ถ้าสนใจครับ
เอกสารใบหลอดครบแล้วบาวทนนะ
อ๋อครบเลยมั้ครับ
เอกสารมี มีครบหมดเลย
เอกสารใบหลอดนี้ครบครับสำคัญคือนี่แหละครับอัตลักษณ์เพิ่น
ครับผม
ความหล่อความงาม นะครับไม่ต้องสืบเลยครับพี่น้องครับชัดเจนนะครับ
เขาเขาเนี่ยว่ามัน
ความงามแข้งขา
ว่ามันถอดแบบมาจากพ่อว่าเขาเนี่ย
ครับ เป็นเขาตกขั้นช้อนขั้นช้อนใหญ่กว้างนะครับพี่น้องครับ
ครับ ไงครับหน้าฝ่ามือผม มันกลายฝ่ามือผมไหม
ครับผม
เนี่ย
นี่ก็ฝากพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือครับผมฝากติดตามพ่อเบนนะครับผม
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับตัวนี้เจ้าเพชรนะครับ
เจ้าเพชรลูกชายเพชรลำโขง
ลูกชายเพชรลำโขงตัวนี้วัย สองปีเต็มเดือนธันวานะครับเนาะ
เดือนธันวาครับเดือนธันวา
อีกอีกบ่กี่มือเนี่ยครับ
ครับ
อีกบ่กี่มือกับธันวาเนี่ย
ในใบแท้เลยครับเดือน
ครับผม
เดือนวันที่ วันที่ยี่สิบธันวา
อ๋อยี่สิบธันวาเมื่อนี้ก็ยี่สิบเก้าสามสิบแล้ว
ครบสองปี ครับ
นะครับพฤศจิกาเนาะเดือนหน้าอีกเศร้ากว่ามือนี่ก็สิฮอดครบสองปี
ครับ อีกเดือน ครับอีกเดือนหนึ่ง
ถือว่ายังไปได้อีกไกล
ครับ ไปไกล
นะครับอายุยังหน่อยครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
นำไปพัฒนาต่อ
ฟันน้ำนมแน่นติ๊กเลย
นะครับ หูเชื่องนิ่งขนาดเลย
นิ่งครับ
นะครับ <laughs> บ่ทิ้งเลยครับ
ปกติ
ยืนนิ่งเลยเจ้านี่
นิ่งเลย
หูขนาด
โอ้ครับ
นะครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
สีงามนะครับบ้าวต้นสีนี่ได้เลย
ครับผมเดี๋ยวพอเป็นยังยังวนอีกรอบนะครับยังวนอีกรอบนะครับผม
ได้พอนะ ครับมามาพวกเรายังไหม เออ
ยินดีพร้อมแบ่งปัน
ประกันตำนี้เลยนะบ้าวต้นนะประกันตำนี้
ครับผม ประกันบ่มีแต่นี้นะครับเนาะ
ครับผมครับ
ใบหลอดครบโอ้เบิ้งครับมุมมุมกว้างครับพี่น้องครับ
หยุด
ลำตัวยาวครับเนี่ยครับเบิ้งท้าย ส่วนท้ายที่กรรมการในคะแนนหลายสุดเลยครับเอ่อพ่อเบนครับเนี่ยครับ
โอ้
ท้ายเพิ่นสีโค้ง กลมม่อนแล้วก็
ครับ
หางเขาท้ายดี นะครับตรงท้ายเพิ่นโค่นหางเพิ่น เนี่ยถือว่าเนื้อหนังมาดีเลยนะครับนี่ครับ ไปพัฒ
ผู้ที่เอาไปปั้นนี่ ยังน้อยอยู่ผมว่ามันจะปั้นง่าย
ไปพัฒนาต่อไปปั้นนี่แป๊บเดียวครับ
ปั้นง่าย ครับปั้นง่ายครับ
แมนครับผม เนี่ยครับ
ครับผม
ตัวนี้กระดูกกระดูกใหญ่ครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่เลย
โครงสร้างไงกระดูกขาไง
นะครับ แต่โตยักน้อยเพิ่นให้ลงให้เล็บจักน้อยนะครับเนาะ
ครับผม
ย่างสนามมาเท่านี้ตัวนี้
บ่ท่านเฮ็ดหยังเลยครับเพิ่งได้มาใหม่ๆ
ยังไม่เห็นหยังเลยครับเดิมๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ
เพิ่งได้มาใหม่ๆยังเดิมๆอยู่ เอ่อมาเปิดอันปฐมฤกษ์ให้กับ เอฟ ซี พอกเป็น
<laughs> ได้พี่น้องรับชมกับสน
ฝากติดตามครับผม
ครับฝากติดตามเลยครับมักเพิ่นกับฝากคอมเมนต์มา
ฝากติด ครับ อ่าทานี่บ่าวต้นบานนี่
นะครับ ช่องทางติดต่ออีกรอบนึงนะครับผมเบอร์โทรศัพท์เฮา
ช่องทางติดต่อปอกเป็นกล้วยงามครับเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเก้าหก หกแปดเก้าสามครับปอกเป็นกล้วยงาม
ครับผมเพจ
เฟซบุ๊กอะปอกเป็นกล้วยงามเลยครับเข้าไปเลยในเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวบ่าวโทนจะขึ้นในหน้าจอเฮา
ครับผม
นะครับพี่น้องที่อยู่ทางไกลอยู่ ต่างแดนต่างประเทศถ้าบ่สะดวกโทรตรงกับ
ครับผม เฟซบุ๊กเลยครับ
Messenger เนาะ Facebook เลยครับพี่น้องครับสะดวกสบายเลยนะครับ
ครับเฟซบุ๊กเลย บอกเลยครับ
บอกบอกเลยครับ อ่าฝาก
ปอกเป็นพิมพ์เข้าไปปอกเป็นกล้วยงาม
เห็นไหมครับเห็นผู้รอๆยืนจุงจุงควายอยู่มันบ่
ครับผม ครับผม นี่ละ ครับ
ใช่เล่นบอลนี่
จับกล้วยแบบนี้ละที่จับกล้วยจริงๆละ
นี่นี่ครับพี่น้องครับอยู่เสืออยู่เสือนี่ครับนี่ครับ
นี่ นี่เยอะเสียเดี๋ยวพอกเป็นกล้วยงามครับผม
<laughs> โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมฝากติดตามครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม